สวัสดีครับ กิ๊กธนพัฒน์นะครับ จากช่อง Antique Channel Collection นะครับ สำหรับใน EP ที่ 31 นี้ก็จะเป็นธนบัตร 10 บาทแบบ 12 นะครับ ธนบัตร 10 บาทแบบ 12 นี้จะออกแบบมาในคอนเซปต์ของมหาราชนะครับ เพื่อเผยแพร่พระเกียรติคุณของสมเด็จพระบูรพมหากษัตราธิราชเจ้าที่ได้รับถวายพระราชมัญญาภิไธยมหาราช จึงได้ใช้ภาพพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระมหากษัตริย์ที่ได้รับพระเกียรติดังกล่าวมาเป็นภาพประธานในด้านหลังธนบัตรนะครับ ธนบัตร 10 บาทแบบ 12 นี้ถูกประกาศออกใช้เมื่อวันที่ 5 กันยายน 2523 และเริ่มจ่ายแลกเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2523 ลวดลายของธนบัตร 10 บาทแบบ 12 นี้ยังถูกนำไปใช้ในการผลิตธนบัตรที่ระลึกครบรอบ 120 ปีกระทรวงการคลังในปี 2538 ด้วยนะครับ ธนบัตรด้านหน้าสีหลักของธนบัตรเป็นสีน้ำตาลอ่อน มีภาพประธานเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์รัชกาลที่ 9 อยู่ตรงกลางขวา ทรงเครื่องแบบจอมทัพ มุมซ้ายบนมีรูปพระครุฑมีลายน้ำอยู่บริเวณล่างซ้าย ธนบัตรในด้านหลัง ภาพประธานคือพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 พระปิยมหาราช จำลองรูปจากพระบรมรูปทรงม้า ที่พระลานด้านหน้าพระราชวังดุสิต ด้านขวาบนเป็นรูปพระครุฑซึ่งเป็นตำแหน่งที่ตรงกันกับพระครุฑด้านหน้าเมื่อยกส่องจะตรงกันไม่เหลื่อมล้ำนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ